ทำไมไม่พูดตรงๆ ทั้งที่ก็รู้
ได้ดิถ่ายวิดีโอไม่ได้ได้ไงวะเออแกถ่ายฉันไปสิ
พอ
อ๋ออ๋อได้ได้ได้ถ่ายเลย
ยังต้องปากตัวเอง
นี่เนาะ
พูดจาก
เปิดกล้อง
ทั้ง
เปิด
ง่าย
ตานั้นมันทำให้แบบ
ทั้งที่ในใจมันร้อง บอกว่ารัก แต่ฉันทำไม
มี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 
ต้อง คนแบบนี้
มีมีเดี๋ยวนะ
มันไม่เข้าใจ
นางบอกมันอยู่ไหนวะ
กับใจ เป็น
ไม่ใช่
อะไร ทำไมพูดไม่ตรง
ฉันถ่ายมาเยอะ
กันเลย แล้วเราจะได้รัก กันไหม
ๆเดี๋ยวเขาจริงๆเขาต้องเปิดไฟเนาะมันก็จะโอเคไหมเขาเปิดแสงกันฟ้าๆหรือเปล่า ไม่งั้นตอนนี้ฉันไม่ถ่ายเก็บแบตไว้
มือสั่นอะ
แค่คำว่ารักคำเดียว ทำไมตัวฉันต้องปากแข็งไม่เข้าใจ เก็บไว้เพื่ออะไร ได้แต่โกรธตัวเอง ที่ทำเป็นเย็นชา
เอาไปหมดแล้วอะ
ทำให้เรื่องง่ายได้มันยากมันเย็นกว่าเดิม
ทั้งที่ในใจมันร้อง บอกว่ารัก
ฉันทำไมต้องเป็นคน
แบบนี้ มันไม่เข้าใจ ปากกับใจ เป็น
อะไร ทำไมพูดไม่ตรง กันเลย แล้วเราจะได้รักอันนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้อันนี้ตรงกัน เอาไมค์หนูเบากว่านี้ก็ได้นะคะ
อ่ะพี่โก้ได้ยินนะ
ขอขอขอฮุกอีกทีได้ไหมฮะขอฮุกอีกทีหนึ่งตัวนี้
ขอฮุกอีกทีหนึ่งขอเข้าตรงท่อนฮุกอีกทีหนึ่ง พี่โก้ขอเข้าท่อนฮุกเลย
จะอะไรไป
ทำให้บังเอิญไม่ใช่
กว่าเดิมทั้งที่ในใจมันร้องบอก
ว่ารัก
ฉัน ไม่
ต้องเป็น
คนแบบนี้ มันไม่เข้าใจ ปากกับใจ เป็น
หนึ่งกันถูกแล้วทำไม
ฮัลโหลอยู่ไหน
ไม่ตรง กันเลย
เอา
แล้วเรา
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โอ้กลับยัง
ขออีกทีได้ไหมคะ
โอ้กลับยังไหมอ่ะ ฮะ เออว่ะ อยากไปอ่ะ เออ มาถ่ายรูปให้หน่อยดี
จะอะไร
นี่ไงเห็นไหมนี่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 มองมา
ไป ทำให้เรื่องง่ายดายมันยากมันเย็นกว่าเดิมทั้งที่ในใจมันร้อง
ตรงหลังหลังเคนอ่ะหลังเคน บังไหม
บอกว่า
ถูกแล้ว
มันร้อง
บอกว่ารัก
แต่ฉันทำไมต้องเป็นคนแบบนี้ มันไม่เข้าใจ ปากกับใจ เป็นเป็นอะไร
ถูกแล้วถูกแล้ว
ทำไมพูดไม่ตรงกันเลย แล้วเราจะได้รักกันไหม
หลงเลยอ่ะพี่อาหลงเลยอ่ะ ใช่ เอาสิ
นั่นนั่นนั่น
ขออีกทีได้ไหมคะ
ลองดูนะผ่านผ่านเลยนะ
ถอยหลังก้าวหนึ่งพี่เหลิม
อ่ะพร้อมนะ
ทำไมไม่พูดดีๆทำไม
ทั้งที่ในใจ
ทั้งที่ในใจมันร้องบอก รัก
พร้อมครับเทปครับ แฟนคลับที่การ์ดนะ พร้อมครับห้า สี่สามสอง
ทำไมไม่พูดดีๆทำไมต้องแกล้งเธอให้ช้ำหัวใจ ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมไม่พูดตรงๆ ทั้งที่ก็หลงรักเธอทั้งหัวใจ ไม่รู้เพราะอะไร อยากตบปากตัวเอง พูดจาอะไรไป ทำให้เรื่องง่ายได้มันยากมันเย็นกว่าเดิม ทั้งที่ในใจมันร้องบอกว่ารัก
เดี๋ยวขอคัดก่อนนะครับ
ทั้งที่ใจมันร้องบอกว่ารัก ทำไมไม่พูดดีๆ ทำไมต้องแกล้งเธอให้ช้ำหัวใจ ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมไม่พูดตรงๆ ทั้งที่ก็หลงรักเธอทั้งหัวใจ ไม่รู้เพราะอะไร อยากตบปากตัวเอง พูดจาอะไรไป ทำให้เรื่องง่ายได้มันยากมันเย็นกว่าเดิม ทั้ ที่ในใจมันร้องบอก lip sync เลย
ขอเพลงภาษาไทยด้วยนะคะ
อ่ะ lip sync เนาะ lip sync มีมีไหมล่ะ
เอาลายภาษาใช่ไหมครับ ยากที่จะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
โทษครับ ทำไมไม่พูดดีๆทำไมต้องแกล้งเธอ
อ่าตัวนี้นะ พร้อมนะครับ
หัวใจ
พร้อมครับเทปครับ ห้าสี่สามสอง
ทำไมไม่พูดดีๆทำไมต้องแกล้งเธอให้ช้ำหัวใจ ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมไม่พูดตรงๆทั้งที่ก็หลงรักเธอทั้งหัวใจ ไม่รู้เพราะอะไร อยากตบปากตัวเอง พูดจาอะไรไป ทำให้เรื่องง่ายได้มันยากมันเย็นกว่าเดิม ทั้งที่ในใจมันร้องบอกว่ารักแต่ฉันทำไมต้องเป็นคนแบบ
ขอคัดก่อนนะครับ